คุณซังคะดูแมวเหนื่อยถ้าต้องไปเจาะน้ำอีกแล้วให้คีมสักครั้งจะดีไหม จะมีผลกับยามะโฮหรือเปล่า เมื่อวานไปทำคีโมเขาเหนื่อยหมอเจาะน้ำได้ไม่เยอะน่าจะต่อมเนื้อโตขึ้นผลเลือดปกติมีเชื้อลิวคีเมียคีโมให้ก้อนต่อมน้ำเหลืองผสมมะโฮกับอัลบูมินในอาหารพร้อมกันและต้องให้กินสเตียรอยด์ด้วยหมอจ่ายเหรอคะ แมวป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองได้คีโมสองเข็มพร้อมกับทานมะโฮและสเตียรอยด์ตอนนี้น้องอาการดีขึ้นกำลังคิดว่าจะพาไปคีเข็มที่สามดีไหมทำที่จำเป็น มีความสุขแมวดีขึ้นแล้ว ตอนแรกไม่มีความหวังคิดว่าต้องเสียน้องไปมะโฮช่วยได้ตอนนี้ไม่คีโมแล้ว
เจ๊